กรณีที่เราเก็บสายนะคะ เอ็น เชือกนะในการทำงานนั้นนะคะ วิธีดังนี้นะคะ อันดับแรกขวดในบ้านมันเยอะใช่ไหมคะ ก็นำปลาอีกอันหนึ่งมาใส่ด้านในนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ มือแม่ก๋าอาจจะเลอะหน่อยนะคะ ในการทำงานทำงานกับงานปูนนะคะ เยอะค่อนข้างเยอะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดเกลียวไว้เบาๆนะคะ หลังจากนั้นก็พันสายเอาไว้ที่กลางขวดนะคะ หลังจากนั้นก็เหลือปลายใช่ไหมก็นำมาสอดใส่เหมือนอันแรกนะคะ ก็ได้สองเส้นแบบนี้แล้วก็นำหนังยางค่ะมารัดไว้ก็เสร็จเสร็จแล้วค่ะ เวลาเราทำงานนะคะ บางครั้งจะมีเหล็กเสียบไว้แบบนี้นะ เพื่อให้สะดวกในการทำงานนะคะ ก็หาหลอดก็ได้หรือขวดก็ได้นะทำสัญลักษณ์เอาไว้เผื่อเวลาเราก้มจะได้ไม่ทิ่มตานะคะ อันนี้แม่ก๋าเทคานของกำแพงรั้วค่ะสองชั้นด้านล่าง ชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนเพื่อจะให้ไม่ให้ดินมันพังลงมานะคะ ด้านล่างเป็นเสาไม้นะคะ อันเก่ามาทำแทนแบบ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผ่นไม้ธรรมดาทั่วไปที่ปลวกมันกินแล้วนะคะ ชั้นที่สองนะเพราะด้านล่างจะเป็นสี่เหลี่ยม ด้านนี้ก็สามารถวางแผ่นแบนๆได้ค่ะ ก็ได้เป็นสองชั้นนะคะ จะได้แข็งแรงเพราะดินทางนั้นมันสูงกว่าทางนี้ค่ะ
กัดมือต่อ